ล่าสุดคลังแจงแล้ว หากขึ้นสองสถานะนี้ได้เงินหรือไม่ได้เงินชัดเจน เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา เพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า กระทรวงการคลังชี้แจงด่วน สถานะรอตรวจสอบ เงิน ห้าพัน หากพบข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม หรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ในกรณีนี้โปรดรอการตรวจสอบข้อมูลหรือการลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์ ซึ่งจะเร่งดำเนินการให้อย่างรวดเร็ว หากไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองจะพบข้อความว่าไม่ได้รับสิทธิ์ พร้อมระบุเหตุผลซึ่งหากไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ ยื่นทบทวนสิทธิ์ ปุ่มสีม่วง ทั้งนี้กระทรวงการคลังได้กำหนดปิดรับการยื่นทบทวนสิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาล่าสุดธนาคารออมสินเริ่มโอนเงินแล้วรายละ หนึ่งหมื่น บาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสินกล่าวว่าขณะนี้ธนาคารได้เริ่มนัดหมาย ให้ผู้ยื่นขอกู้สินเชื่อฉุกเฉินรายละ หนึ่งหมื่น บาท ถึง ห้าหมื่น บาท เข้ามายื่นเอกสารและเซ็นสัญญากู้เงินแล้วจะเริ่มโอนเงินกู้ให้ลูกค้ากลุ่มแรกประมาณ ห้าหมื่น ราย ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ เจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไป ธนาคารออมสินเริ่มโอนสำหรับคนที่กู้ หลังจากนั้นธนาคารจะทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งวันนัดหมายให้ลูกค้ามายื่นเอกสารอย่างต่อเนื่อง เฉลี่ยสาขาละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนต่อวัน เพื่อดูแลให้มีสถานที่รองรับเพียงพอไม่เกิดความแออัดตามมาตรฐานสาธารณสุข รวมถึงจะขอใช้สถานที่ราชการนัดหมายมาเซ็นสัญญาในช่วงวันหยุดด้วย สำหรับยอดผู้ยื่นกู้สินเชื่อฉุกเฉินในกลุ่มอาชีพอิสระรายละ หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุดมีผู้ยื่นกู้เข้ามาแล้ว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย และยังเปิดให้ขอกู้ต่อเนื่องจนกว่าจะอนุมัติเต็มวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท หรือประมาณ สอง ล้านราย ส่วนสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับพนักงานเงินเดือนประจำรายละ ห้าหมื่น บาท ขณะนี้ได้ปิดรับแล้ว เพราะมีคนขอกู้มากถึง เจ็ดแสน ราย มากกว่าวงเงินที่ตั้งไว้ สองหมื่น ล้านบาท ที่รองรับได้ สี่แสน ราย โดยหลังจากนี้ธนาคารจะเร่งนัดหมายให้ยื่นเอกสาร และพิจารณาปล่อยกู้ให้เงินถึงมือพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุด ด้านนายกษาป เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส กล่าวว่า วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้มีลูกค้าเกษตรกรเข้ามาขอสินเชื่อตามโครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายจำเป็น และฉุกเฉินในครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบ ราย รวมจำนวนสินเชื่อ หนึ่งห หมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งธกส.ได้เริ่มทยอยนัดหมายลูกค้ามานัดสัญญาพร้อมกันทุกสาขาทั่วประเทศตามที่เลือกไว้ในขั้นตอนลงทะเบียน โดยหากสินเชื่อได้รับการอนุมัติ ระบบจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากโดยตรงภายในหนึ่งวันทำการ อย่างไรก็ตาม ยังคงเปิดลงทะเบียนจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือจนกว่ายอดขอสินเชื่อเต็มวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งเกษตรกรสามารถขอกู้เงินดังกล่าวได้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ปลอดดอกเบี้ย หก เดือนไม่ต้องใช้หลักประกัน ล่าสุดเราไม่ทิ้งกันสถานะนี้โอนเงินเฉพาะวันอังคาร จากมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่กระทรวงการคลังช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์รับเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือน ซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบสองจุดแปด ล้านราย แบ่งเป็นกลุ่มผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองตั้งแต่รอบแรกจำนวน สี่จุดสี่ ล้านราย กลุ่มที่ขอข้อมูลประกอบอาชีพเพิ่มเติม และผ่านเกณฑ์จำนวน ห้า ล้านราย และกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ และผ่านเกณฑ์จำนวน สามจุดสาม ล้านรายทั้งนี้กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์แต่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้ สามารถเข้าไปแก้ไขบัญชีให้ถูกต้องได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินปุ่มสีเหลือง สอง ระบบจะเข้าสู่หน้าเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินโดยกรอกข้อมูลดังนี้ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนวันเดือนปีเกิด สาม คลิกเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินซึ่งการแก้ไขบัญชีสามารถแก้ไขได้หนึ่งครั้ง หากยังไม่เรียบร้อย ขอแนะนำให้ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนจะสะดวกที่สุด โดยไม่ต้องดำเนินการอะไรเพิ่มเติมอีก กระทรวงการคลังจะมีการตรวจสอบ และโอนเงินให้ทุกสัปดาห์ในวันอังคาร สำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติม จำนวนประมาณ หกจุดห้า ล้านราย โดยในจำนวนนี้มีผู้ที่ยังไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม อีกประมาณ หกแสน ราย โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาทอย่างรวดเร็ว สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ตามมาตรการทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งตรวจสอบเพื่อโอนเงินให้เร็วที่สุด ล่าสุดเฮกันทั่วหน้านักเรียนนักศึกษาเตรียมลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาท ล่าสุดสมาชิกกอชผู้ประกอบอาชีพอิสระ นักเรียน นักศึกษาพาร์ทไทม์ และเกษตรกร เตรียมลงทะเบียนรับเงินเยียวยารายละ ห้าพัน บาท สาม เดือน กองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอชเผยมติครม.เห็นชอบขยายจำนวนผู้ได้รับเงิน ผู้ประกอบอาชีพอิสระเพิ่มมากขึ้น โดยลงทะเบียนเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน เมื่อคุณสมบัติตรงตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน นางสาวจารุลักษณ์ เรืองสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติ หรือ กอช เปิดเผยว่าจากการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมามีมติเห็นชอบ ขยายจำนวนผู้ได้รับเงินเยียวยามาตรการดูแล และเยียวยาผลกระทบจากการระบาดโควิด สิบเก้า ของกระทรวงการคลัง ครอบคลุมเพิ่มมากขึ้น สมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติที่เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ รับจ้างทั่วไป ลูกจ้างชั่วคราว กิจการส่วนตัว ค้าขาย และนักเรียนนักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์โดยผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาต้องมีคุณสมบัติ ดังนี้ ต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ณ วันลงทะเบียน ทางนี้ผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาต้องมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขของกระทรวงการคลัง กำหนดจะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาท ต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน โดยผู้ที่มีอาชีพดังกล่าว สามารถลงทะเบียนรับเงินได้ที่เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน เมื่อผ่านการตรวจ คุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้า ทางทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตทันที ล่าสุด ธกส.เปิดเว็บให้เกษตรกรแจ้งบัญชีธนาคารอื่นรับเงินได้ ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ เกษตรกรที่ต้องการใช้สิทธิรับเงินช่วยเหลือจากโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน แต่ไม่มีบัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เพื่อใช้บัญชีธนาคารอื่นได้ ซึ่งสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์รายงานว่าธกส.จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตร และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง สำหรับวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้กระทรวงการเกษตรจะเปิดเว็บไซต์ลงทะเบียนเกษตรกรสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธกส สำหรับเกษตรกรที่มีบัญชีเงินฝากธกสอยู่แล้ว สามารถใช้บัญชี เงินฝากเดิมได้ โดยไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่ ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตร ขอให้ตรวจสอบว่าบัญชีธกสที่ถืออยู่นั้นมีชื่อนามสกุล ตรงกับชื่อหัวหน้าครัวเรือนหรือไม่ สำหรับเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีกับธกส สามารถแจ้งบัญชีธนาคารใดก็ได้ของตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ของธกส ซึ่งจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ ทางนี้ธกสระบุว่าจะสามารถโอนเงินได้ประมาณวันละ หนึ่ง ล้านราย โดยจะเริ่มโอนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป สำหรับการตรวจสอบเกณฑ์การรับเงินช่วยเหลือของเกษตรกรปลูกพืช จะต้องเป็น เกษตรกรที่ได้ปรับปรุงข้อมูลการเพาะปลูกระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้น ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวได้ทางเว็บไซต์ หรือดูจากติดประกาศภายในชุมชนตามที่ตั้งแปลงปลูกภายในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ เพื่อจะสามารถปรับปรุงข้อมูลให้ถูกต้องได้ทันกำหนด สำหรับใครที่ไม่มีบัญชีธกส วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ก็เข้าไปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ